ครับ สวัสดีครับ อ่ะ นี่เราซื้อปุ๋ยมานะครับ นี่ เม็ดขาวๆเลย นู่น เราปีนี้เราใส่ปุ๋ยทิพย์ครับ ปุ๋ยทิพย์แล้วก็ผสมกับยูเรียกระต่าย สี่หกศูนย์ศูนย์ เนาะ ใส่นู่นก็ ดูสิครับ คนเดินหวานนี่ข้าวเกือบจะท่วมหัวเลยนะ ไม่ใช่ว่าไม่มีข้าวครับ ก็มีอยู่ แต่ คือมันแล้งนานเนาะ แล้งจัดก็เลย ไอ้สโหนนี่วัชพืชนี่ มันขึ้นมาแทนข้าวครับ แต่ หวานแล้ว หวาน โน่นนะข้าวข้าวเกือบท่วมหัวเห็นไหมหนู คือหว่านปุ๋ยไปเลยครับ เราไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวว่า จะเสียปุ๋ยจะเสียเงิน เราไม่ต้องกลัวนะครับ ปลูกเขาเรียกว่าปลูกพืช ย่อมได้ผลว่างั้น เรามัวแต่มาอุ้ยปีนี้ มีแต่หญ้ามีแต่สโหนถ้าเราไม่แก้มันก็ไม่ได้ครับเขาต้องต้องต้องแก้เอา ต้อง หว่านไปเลยปุ๋ย หวาน ปลูกพืช ต้องได้ผลเนาะ ใส่ปุ๋ยไปแล้วเดี๋ยวมันก็งามเองข้าว คนชำนาญงานครับ เดี๋ยวเราจะมาติดตามดูหว่านปุ๋ยแล้วเราสักอาทิตย์หนึ่งเนาะ ไว้สักเจ็ดวันแล้วเรามาดูอีกรอบหนึ่ง ว่า มันจะเป็นยังไงมันจะข้าวมันจะจะงามไหม มันจะขึ้นไหม ก็ แล้วก็ คะนาที่มันรกๆนี้ เราก็จะตัดนะครับ ตัดหญ้านะ เราก็จะตัดหญ้า ตัดคือวันนี้ก็หว่านปุ๋ยไปก่อน พรุ่งนี้เราก็จะมาตัดหญ้าตัดหญ้าตามคันนา พอเราตัดหญ้าสะอาดแล้วเวลาเราเดินครับเดินมาดู เดินเดินเดินเขาเรียกว่าเดินมาดูเนาะ เดินมาดูข้าวมาดูอะไรแบบเนี้ย เดินมาดูข้าวมันก็ ง่ายเดินมาดูข้าวเดิน เดินดูง่ายเดินดูที่รั่วอะไรแบบเนี้ย มันเดินดูง่าย นี่ ดูสิครับ โอ้ใครมาตัดให้แล้วนี่ ตัดให้วัวให้ควายกินมั้ย นี่มันก็มีข้าวนะ เดี๋ยวตรงนี้ต้องต้องเอาท่อมาใส่แหละ ท่อมาขุดใส่เดี๋ยวมันจะล้นแล้วมันคะนามันจะขาด ต้องเอาท่อมาใส่ เดี๋ยวเรามาดูอีกรอบหนึ่ง คือบางคนเขาจะว่าโอ้ ซื้อปุ๋ยมา จะเสียปุ๋ยไหมไม่ต้องกลัว จะเสียไม่เสีย เดี๋ยวประมาณอาทิตย์หนึ่งครับเดี๋ยวรู้เรื่อง ว่ามันจะเป็นยังไง ดูสิครับ อือ ฮึบฮึบโอ้ย ดู เนี่ยนาเนี้ยมีข้าวหรือเปล่าเนี่ย โอ้มีอยู่ครับ มีอยู่มีอยู่ โอ้ดูสิ จัดไป มีน้ำอยู่ เดี๋ยวเราจะมาติดตามตามติดตอนที่ นี่นี่ก็มีน้ำนะครับ เนี่ย มีน้ำครึ่งเดียว ครับ แจ๋วเลยครับ อันนู้นก็ หว่านปุ๋ยเดี๋ยวมันก็เห็ดข้าวเองแหล้วเนาะ รกมากปีนี้ แต่วันนี้ไม่รู้ว่าฝนตกหรือเปล่า ไม่ตกก็ไม่เป็นไรครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ